สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว เสียงแจ๋วๆ จากสาวพิมพ์อำเภอบ้านดุง คนอำเภอบ้านดุงเนาะค่ะเนาะ มาเว้ามาสวดสวดให้พี่น้องได้ปวดหัวอีกตามเคยนะคะเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดี พี่น้องชาวยูทูบทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ทั่วโลกเด้อค่ะ ทั่วโลก สาวพิมพ์ว่าทั่วโลกจ้ะ มื้อนี้เบิดมื้อสาวพิมพ์ก็บ่ได้เฮาตอบคอมเมนต์หมู่พวกเนาะค่ะเนาะ สาวพิมพ์ออกจากบ้านตั้งแต่ 9 โมงเช้า พี่น้อง ได้กินข้าวคาบเดียวมื้อนี้ตั้งแต่เช้าๆ พุ้นน่ะแหม เฮาก็กลับเข้ามาในบ้าน 2 ทุ่มแล้วค่ะ มาเด้อ มากินตำบักแตงนำสาวพิมพ์ ตำสำปะปี บ่แม่นตำบักแตง <laughs> หิวหลายสั่น สัก เห็นอีหยังน่ะ ถิ่มลง ถิ่มลง แล้วว่ากองจูนพูนอยู่ เฮ็ดจั่งใดสาวพิมพ์สิกินเบิดล่ะคะนี่ ก็มี อย่าว่าบ่มีผักเด้อพี่น้อง ผักสาวพิมพ์ลวกแล้ว เอาถิ่มใส่ลงในตำบักแตงเลยเนาะค่ะเนาะ ก็มีอิหยังก่อ หน่อไม้ฝรั่งบ่ เพิ่นเอิ้นบ่ โอ้ย สาวพิมพ์ก็บ่รู้ดอก อันรุ่นอันหิวแฮง มะเขือก็บ่อัน <laughs> มะเขือเครือก็บ่อันซอยพี่น้อง ตำมาโลกโปกเปกโลด มีแข้วยำอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เขามากัน สาวเอา สาวเอาเนาะ สาวพิมพ์บัดนี้ เป็นจั่งใด สำบายดี คึดฮอดสาวพิมพ์บ่พี่น้อง คึดฮอดบ่ คึดฮอดอันคนสาวเว้า สาวเว้าบ่ <laughs> เว้าบ่ฟังฟ้าฟังหมอกอีหยังเนาะค่ะ ว่าตั้งแต่เขามา จะเป็นหยังสาวเอา สาวเอาเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มากินตำบักแตงนำสาวพิมพ์ ตำบักแตง ตำสำปะปีค่ะ มีกุ้งนำ กุ้งสาวพิมพ์โตบ่ใหญ่ดอก สาวพิมพ์บ่นั่น คันกินโตใหญ่หลายมันหนักขี้กระเดียมปาก มันหนำดังควบโลด <laughs> สาวพิมพ์ก็นี่ล่ะ กินโตน้อยๆ นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ปานใดหย่ำลงไปก็มุ่นเอเล่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่พี่น้องว่า รุ่นข่อยนี่บ่มีการนั่นดอก ตั้งแต่บักแตงหน่วยใหญ่ยังสับอยู่เนาะค่ะเนาะ กุ้งนี่ตัวน้อยส่ำนี่นี่หย่ำลงไปมุ่นเอเล่เด้อค่ะนี่ <laughs> ฮู้ว่าแต่เป็นกุ้งก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้แซ่บ คนบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย นาย ข้าวปุ้นก็มีส่ำนี่ล่ะ กินส่ำนี่ล่ะ <coughs> บ่ไหว เฮ็ดงานแนวนี้ได้มีแต่ตายอย่างเดียวเนาะ ตายอย่างเกียจนี่นะพี่น้อง แม่นบ่ สาวพิมพ์บ่แม่นกระแดะเด้อพี่น้อง ข้อยบ่อยากลุยมัน ส้อมนี่ละตักเอาโลด เล็บมือยาว เฮ็ดการเฮ็ดงานมาทามีอันกะล้างแล้วล่ะวะ มาทามีเชื้อโรคเชื้อราอันฝังอยู่ในนั้นเนาะ เห็ดเผิ้งหวานก็มีพี่น้อง เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะ เฮ็ดงานนี่ก็ กินข้าวตั้งแต่เช้าๆ พุ้น คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องอยู่เด้อ ขอโทษเด้อ ทุกคนที่สาวพิมพ์ว่าสิกลับไปหา มื้อนี้สาวพิมพ์บ่ได้อยู่บ้าน ก็เลยบ่ได้กลับไปหาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงสาวพิมพ์สิทยอยแหน่จักหน่อย พี่น้อง มื้อวานนี่พายุเข้าเฮือนข้อย ปลิว 12 แผ่น <laughs> ขนหัวลุกยาบโลด <laughs> ปลิวคักปลิวแน่พี่น้องเอ้ย 12 แผ่น มักจะหีดนี่เต็มๆ แนวคนบ่ได้กินข้าวเนาะ เฮ็ดอิหยังกินก็แซ่บบัดนี้ มะเขือเทศนี่ก็บ่ต้องซอยมัน พี่น้อง บีบแต่น้ำมะนาวลงไป มะเขือเทศบ่ต้องซอย ยำแกล้มโลด แซ่บ กินบ่เบิดสาวพิมก็สิเอา คลิงฟิล์ม ห่อ ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> มื้อเช้านี่สาวพิมเช็คเบิ่ง ยอดซับขึ้นมาฮอด 241 หั่น กลับมาปลิวไปอีกแล้วสองมา มื้อเช้า เอาวางแลงนี่ ปลิวไปอีกสอง <laughs> ไปโลด สิไปฮอดไส อย่ากลับมาเด้อ นะ <laughs> สิไปฮอดไส ไปโลดเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ในเห็ดผึ้งหวาน แซ่บอยู่ แต่ว่าสาวพิมกินบ่เป็นตาแซ่บคือหมู่ดอก กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินเพราะนั่น อ้างหมู่เจ้า อ้างผู้ใดกำลังสินอน ทุกเทื่อมีแต่หมู่อ้างข้อยเนาะ สินอนยามใด มาหาเบิ่งคลิปว่า หมู่กินข้าวอ้าง โอ้ย สาวพิมพ์แล้ว <laughs> แสบท้องจวดจวดอยู่ ขอกินอ้างหมู่ในมื้อนี้เด้อ บ่มีหยังดอก ข้อย ผัวข้อยยังจาดอยู่บางยานี่ แม่นหยังเจ้าสิสอนคนกินข้าวว่าซั่น <laughs> ถ้าเจ้ากินบ่เป็นบ่ว่าซั่น <laughs> เจ้าคือสิได้สอนว่าซั่น <laughs> ผัวข้อยบ่คือหมู่เด้ ผัวผู้ลางคนนั่นกินนำเมียเนาะ อันนี้เห็นเมียยกอันจานนั้นกินออกมา แม่นหยังวะนี่ เจ้าสิกินข้าวสอนหมู่บ่ซั่น <laughs> มีฮอดไข่พี่น้อง ไข่ต้มสาวพิมก็ตำใส่นำกันเบิด เอามันคักๆ โลด คร้านจับหลายหม่อง คร้านจับหลายอันเนาะ เนี่ย หน่อไม้ฝรั่งนี่สาวพิมก็หั่นเป็นตอนเป็นตอน หั่นเป็นชิ้นๆ ตำใส่นำกันโลด มันจั่งบ่ได้หยิบ ผู้ลางคนสิว่า จะมันกระแดะสิว่า บ่แม่นหยังพี่น้อง แสบมือ สาวพิมเล่นอัน อิหยัง น้ำยา ทำความสะอาดคัก นี่น้ำจำสิ แสบ โอ๊ย ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย นั่นล่ะค่ะ สาวพิมก็บ่มีอิหยังดอก คึดฮอดพ่อแม่พี่น้องซื่อ ก็เลยมาชวนกินตำบักแตง กินตำสำปะปีเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ก่อนจากคลิปนี้ก็สาวพิมก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่ยังเข้ามาติดตามให้กำลังแรงใจกับสาวพิมเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ ก่อนเข้าก่อนออกกะ <coughs> กดไลค์ให้สาวพิมพ์นำแน่ บ่แชร์ก็บ่เป็นหยัง ขอให้ซับสไครบ์ก็พอเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ให้สาวพิมพ์กินแซ่บๆ แหน่ สาวพิมพ์อัน กินบ่ค่อยสะดวกปานใด คันกินอ้างคนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นหยังดอก นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวพิมพ์กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ รักๆ ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ